นี่ก็คือมีดในข้าป้าว้นี้นะแคบขนาดเลยทังนะสบายดีทุกคนเมื่อนี้กับมาพ่อๆกับช่องเาาบาไกลบหน้าคือกาวนะ คือมื่อนี้เฮาสิได้ผาทุกคนไปเบิ่งถ้ำนะะ่คือมื่อนี้สิ้าเข้าถำ้ำเลยเมื่อนี้อุปกรณ์ที่มีกะมีหัวโคมนะอันหนึ่งแล้วก็มีดเล่มหนึ่งนะคือมื่อนี้ไปกับบาร์ดาสองคนแต่ว่าบาร์ดาเป็นในย่างไปถ่าอยู่ทา้งหนานนะ เราเดินทางมาเนี่ยก็ประมาณหนึ่งกิโลนะเพื่อสีฮอดทำนี่นี่ก็ทางมาเนี่สังเกตเห็นปลานี่ยทุกคนปลาหลายหลายมันมากินเทากินยังไงในนี่น,น,น,นะคือเมือนี่เขามานี่ก็ ตัางใจวาอ่าสิได้พาทุกคนไปเขาทำเลยก็เดี๋ยวในระหว่างทางมากนี่เอาสิได้ไปเอาเอาเท่าเลยนะเผื่อไปหลาบกินตอนตอนแรลงเป็นอาหารตอนแหลงของเขาบน,นี้ฮะไปทุกคนก็คือว่าเอามาอนี้ก็อาอยู่หากินไปพร้อมนะโบเมนว่ามาเล่นซื่อๆนะคือไปเขาทำแล้วก็ ออกมาเข้าก็จะได้ห้าอยู่ห้ากินมาเลยก่อนชีได้กลับนะไปไปเบ่งน้ำกันทุกคนเต็มแล้วเ,เอาแล้วแบบใส่บ้าง ีตัวใหม่ใหญ่เลยนะทุกคน่าทุกคนเข้าเดินทางมาในประมาณหนึ่งกิโลได้นะก็คือพักผ่อนก่อนเมืงง่อยเดี๋ยวย่งอีกบอกไกล้บัานได้นะตามที่เพื่นบอกนะ คือน,นี่เข้ากันมาตามที่นะเพื่อนทามีต้นไม้ใหญ่ไะยางล่วงบ้าไรตามสายหัวไปเลยนะก็คือเข้ากันเสียดลยตามอย่างตามสายหัวไปลรเพื่นว่าเดี๋ยวมีจุดพิเศษที่เพื่นบอกอีกแต่เดี๋ยวไปเดี๋ยวเข้เอาอ่าค่อ,คอยๆเบิ่งไปว่ามมองได้นะแต่เพืน่นว่ามันจะมีปากถ้ำดอกแต่ส่วนไล่น่ะแถวนี่ฮะสิเป็นพงหินนะเป็นพงหินที่ว่าใหญ่แน่ แต่ว่าคือตามชาวบ้านนี้เป็นเชียงห้องทำนั่นนะแต่ถ้าเกิดว่าทำนี่มันตรงใหญ่นะตรงใญ่หรือว่าเขาต้องเข้าไปกับที่ว่ากว้างเติบนน่นอนนะแต่นี่ส่วนล้ายบริเวณแถวบ้านนี่ส่วนลายจะเป็นพงยินนะคือ,อยังอีกล้ายมองไายบอดน,นะที่เพิ่นบอกมาแต่ว่าเท่ากันยังไปบุม๋มเมดแต่ว่าสิไดพ้พาทุกคนไป อันานเรื่อยแต่ว่าทีเข้าไปนี่ทีเบิ้บอกว่าเออมีผ่ามียังนะเขาก็เลยอยากไปเบิง้งแต่สิไ้พาทุกคนไปเบิ้งนํากันไปทุกคนเดี๋ยวห้อนั่งพักพอนะจักหน่อยนึงแล้วเฮาสิไ้เดินทางไปมัน แถวนี้ได้เนะล็ไก่ป่าผมนะคือในร่องที่เยาเดินมากนี่เที่ายายางมากนึงคือเสียงไก่ป่าเนี่ยมันบินกันนะนอ่ก็เสียงขวักขี่ขวเกีย่อยู่นีนอันเสียงกระหรอกนะทุกคนอก,อกระหรอกกระแตสีลายเลยแถวนี้ แล้ว็นลาหัวนะหรือว่าลูกกบนั่นแหละไล่เลยอ๋อทุก็ซุมย้อนเลยเต็ม,มอยู่ จะันเ้ดอดข็งน้นะทุกคนแต่ทาดอกใหญ่ๆนะเอาไปเอเพื่อนนี่ยัง,ยงได้นะหรือว,ว่าในห้องน้ำดินี่แลยกะเห็ดว่างยังก็ได้ บ้านี้เขากับได้มาฮอดมาถึงเลยนะมาทึงทีละคือจุดสังเกตอันสุดท้ายเลยก็คือนี่แหละต้นกระพุ่งใหญ่นะที่เพิ่นบอกมากว่าต้นกระพุ่งใหญ่ในบานนี้ก็จะได้าทุกคนเขาทำนะคือเห็นอะแหละอยู่ทั้งรุมในแหละทุกคน เดี๋ยวฮานเสไดไปาาทุกคนเข้าไป่ะนี่ก็คือห้ามาหอนเลยนะนี่แหละแมน,เ,นเลยทุกคนคือเป็นพงหินนะแต่ว่าเพื่อนว่าถ้าเกิดว่าลงไปข้างในนะมันจะเป็นอพงที่ว่า เขาไปเลยนะและ้วฮสิได้พาทุกคนเข้าไปแบบนี้นี่ก็ไปนี่ก็คือเพิ่นมา์มาไเถื่อเลยนะแล้เป็นเขาไปพอทั้งเขากันจนเป็นเลยมีลายคนที่ว่ามาช่วงนี้นะ คือได้หลอดเข้าทุกคนไปเอาตามกันเข้าไปเบ่งบัน้นบันได้ไรนะนี่ก็คือมีดในข้าปะไว้นี่นะแคบขนาดเลยทางนะโอ้โอ้โอไปทุกคนตาม คือท,ทางนี่แคบนะทุกคนแคบเลยคือเขาม่านี่ใหญ่เลยนะทำนี่ลุกยางได้สบายเลยโอ้คิดว่าหน่อยนะทุกคนบริหน่อยนะ โอ้แต่ว่าเสียดายไฟเฮานะาโอ้นี่ก็เป็นพวกหากใหม่ย,ยังนะจนถึงอยู่ในหลุมมีบิงบ่โอ้เป็นทางเขาไปไลยแย่งนะทุกคนน,น,นี่สิละถ่ายผมคมแจ้งนะ โอ้นี่นะทุกคนนั่นบิดไปเลยตีบ้าบังตีนะมาบังสโอู้โอ้นี่เสียงบิงบิงลายเลยนะทุกคนนี่ก็เป็นทางขึ้นไปอยู่นะ โอ้โหเห็นอลรนนไรทุกนไสช่แล้วิ้มู้อย่อ่ะก็คือว่าเมื่อน,นี้นะเอามาอนี้เออถือว่าผิดผลาดเลยนะ เขาถือโคมอันนี้มาคือเงี่ยงกับโบเฮนเลยทุกคนเดี๋ยวมือหนาเขาบคิดต่อไปนะทุกคนสิได้มาอีกเดียหนึ่งเพราะว่ารอบนี้ถือว่าพิษผ่านเลยนะเราบุคิดว่ามันชิมืดปั่นนี่นะพอเขามาเลยเอากล่องเท่าน,นี้โบสามาดถ่ายได้เลยถ่ายก็คือโบเฮนนะเดี๋ยวสิได้พาทุกคน มา,มาอีกในคลิปต่อไปนะทุกคนแล้วก็ฝากติดตามนะทุกคนนะเขามาข้างในนี่สวยงามเลยนะเพราะว่ามานี้ทำในถอวยใหญ,ญ่เติมนะเป็นทำรรคิดว่าเป็นพงหิ้นนี่ยังนี้ก็เพราะว่า,าเขามานี้บิ่งบิ่งนี่ก็ลายอีกเลยทุกคนไปวันนี้เขาสิได้ขึ้นไปแล้วก็ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะผวขฮาสิได้มาบาตรนี้ศิได้เอาอันไพ่ที่ว่าแจ๋งแน่นะมาถ่ายให้ทุกคนได้เห็นเลยเห็นคักเลยนะไปทุกคนไปโอ้เสียใจายรอบนี้คือถือว่าอนาถือไพ่มาเนี่บลบลได้เหลืองเลยรอบนี้นะไปทุกคนไปกลับบัดน,นี้ ทุกคนคือเขามารอ,อบนี้ก็โอ้ถือว่าเสียดายนะไพ่ห้านี้มันส่องบริเลียงเลยถือว่าทีทายให้ทุกคนนี่เห็นได้หรือว่าได้หับส้มกันนี่มันบอกอยบ่บบแจ่งเลยนะเฮาเลยว่าสำหรับคลิปนี้เฮาก็จบไปซ้ำนีก่อนเพราะว่าฮาลสิได้เดินทางกลับไปนะ ลนคลิปต่อไปนะ้ให้ทุกคนเห็นจระเลยนะข้างในนี่สวยงามกใหญ่นะพว่าเขาไปนี่ท่างเขาเนี่ยน้อยเพราะแต่ล้มกับโตคนแต่ว่าพอเขาไปข้างในนี่มันใหญ่คิดว่าเป็นฟงหินนะแต่ว่าพอไปมีแย่งนันแหงนี่ผมนะนั่นแหละแล้วก็มีบิง บิ่งหรือว่าค้างข้าวนี่ยห่อนหัวอยู่เาอยากถ่ายให้ทุกคนนะครับส้มกันแต่ว่าโอ้เสียดายรอบนี้นะถือว่าเขามานี่ก็ไก่เติมนะรอบนี้โอ้เสียดายหลายทุกคนอ่ะจังได้กะบผ่าคลิปต่อไปนะทุกคนนะเดี๋ยวสิจะถ่ายให้ทุกคนเห็นจ้าเลยแก็บบอลงามๆแต่ละมองที่ว่าอ่าแต่ละอ่า แต่ละโพ่งนะที่ว่าเข้าชีเขาไปถ่ายให้ทุกคนได้ับชมกันไปทุกคนสำหรับเนาะนี่ก็จบเพียงสำนีกก่อนทุกคนเดี๋ยวคลิปต่อไปเจอกัน